สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คุณกำลังจะสมหวังเรื่องอะไรในเร็วๆนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่ตัวของเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่คุณจะสมหวังจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Ace of Pentacles โอกาสใหญ่นะ โอกาสนาทีทองที่จะทำให้คุณได้สร้างเนื้อสร้างตัวได้ประสบความสำเร็จนะคะ จะมีโอกาสที่ดีถูกหยิบยื่นเข้ามา เราก็ต้องตอบรับโอกาสนั้นนะ โดยการทำให้เต็มที่สุดความสามารถ ก็จะนำพาคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ หากใครคาดหวังเรื่องของโอกาสที่ดี โอกาสในการแสดงความรู้ความสามารถ คุณก็จะได้รับโอกาสนั้นนะคะ Magician 10 ไม้เท้านะคะ อาจจะเหนื่อยนะมากหน่อย แต่ผลตอบรับนะ ผลตอบแทนที่ได้กลับมาคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ King of Cup ได้ตำแหน่งด้วยนะ ได้รับความรักความเมตตา Ace of Swords นะคะ อัศวินเหรียญ Judgment 4 ไม้เท้านะคะ ถือว่าเป็นพลังงานค่อนข้างดี Hangman แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกป้องคุ้มครองชาวราศีธนู ขอให้คุณกระทำแต่ความดี คิดดีทำดีนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น พลังงานโดยภาพรวมค่อนข้างดีมากๆ จะสมหวังในสิ่งที่คุณคิด ในสิ่งที่คุณปรารถนา หากคุณอธิษฐานจิตนะ ขอพรในเรื่องใดก็ตามนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นจริงอย่างที่ใจคุณปรารถนานะ ก็เป็นดวงที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำจากสิ่งที่คุณเพียรพยายามมุ่งมั่นตั้งใจ อยากสำเร็จอะไร อยากได้อะไรก็ต้องลงมือทำ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย ต้องคิดต้องทำต้องจัดการ แต่ผลตอบรับนะที่ได้กลับมาคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้สร้างความสำเร็จที่เป็นของตัวคุณเอง มีคนเล็งเห็นในความรู้ความสามารถ พร้อมที่จะหยิบยื่นนะคะ สิ่งดีๆ โอกาสใหม่ๆให้กับคุณ อาจจะได้ทำงานโปรเจกต์ใหญ่ โปรเจกต์สำคัญนะที่ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้า เหมือนคุณเป็นคนที่ถูกเลือกนะคะ ได้รับสิทธิพิเศษที่เหนือกว่าคนอื่น ซึ่งเราก็ต้องทำโอกาสให้เต็มที่ ให้สมกับที่การได้รับความไว้วางใจ แล้วก็มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะที่คุณคาดหวังไว้นะคะ อาจจะเป็นเงินที่ได้มาจากครอบครัว ได้มาจากอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ได้มาจากการใช้ความรู้ความสามารถของตัวคุณเองด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ชาวราศีธนูจะมีความเก่งนะ มีความเชี่ยวชาญ ชำนาญในหน้าที่การทำงาน เหมือนคุณจะทำงานเก่งขึ้นนะคะ สามารถบริหารจัดการสิ่งต่างๆได้ดี มีไอเดีย มีความคิดที่โดดเด่น บางทีอยู่ๆมันก็มีความคิดอะไรที่มันปิ๊งปังขึ้นมา ถ้าลงมือทำด้วย มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณวางแผนต้องลงมือทำนะคะ ถ้าไม่ลงมือทำความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นได้ยากนะ ก็จงทำความฝันให้เป็นจริงด้วยการลงมือทำก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ มีความโดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูด การสื่อสาร หรือถ้าทำงานทำธุรกิจที่เกี่ยวกับสื่อออนไลน์นะ ก็จะนำซึ่งความเฮงความปังมาสู่ตัวคุณ คำพูดที่จะเรียกเงินเรียกความสำเร็จนะคะ หรือสร้างความน่าเชื่อถือมากขึ้น เหมือนเราพูดอะไรไป ก็มีคนเชื่อ มีคนหลงไหลในวาทศิลป์ของเรา พูดจาโน้มน้าวใจคนได้เก่ง ถ้าเป็นพนักงานขายเป็นเซลล์ก็สามารถปิดยอดขายได้ หรือเจออุปสรรคปัญหาใดๆ คุณก็สามารถพลิกสถานการณ์จากที่แย่ให้กลับกลายเป็นดีได้นะคะ ก็เป็นนักแก้ไขปัญหาตัวยง สามารถเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ที่มันดูวิกฤตนะคะนะจากชีวิตที่กำลังเจอเรื่องที่แย่ก็จะปรับเปลี่ยนเป็นเรื่องที่ดีที่จะเข้ามาหาชาวราศีธนูเก่งรอบด้าน รวมถึงอาจจะแข่งขันอะไรทำสิ่งใดก็จะสำเร็จในทุกทิศทุกทางนะคะนะได้ตำแหน่งได้เป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการที่มีอำนาจในการตัดสินใจ มีอำนาจในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้น หรือได้รับ ความช่วยเหลือเกื้อหนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ใจดี อาจจะเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงาน หรือเป็นผู้ที่มีพระคุณกับเราก็ได้นะคะทำอะไรก็มีคนเห็นด้วย คอย support คอยสนับสนุน ทำให้สิ่งที่คุณตั้งใจไว้เนี่ยมันประสบความสำเร็จได้ง่ายมากขึ้นนะคะ อุปสรรคปัญหามันก็มีเข้ามาบ้าง แต่คุณก็สามารถใช้ประสบการณ์ ใช้ความรู้ความสามารถแก้ไขคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้นนะความใจสู้ความเพียรพยายามที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จให้กับตัวคุณด้วยนะคะ ดังนั้นทำอะไรก็อย่าท้อ มันอาจจะมีบ้างแหละที่รู้สึกเหนื่อย หมดไฟ หมดพลังกับการทำงาน มันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน เพียงแต่ว่าอย่าให้มันเกิดขึ้นนานเกินไป เพราะถ้าเกิดขึ้นนานเกิน มันก็จะทำให้สูญเสียความมั่นใจไปเรื่อยๆ จนไม่คิดอยากจะทำอะไรเลยก็ได้นะคะ เราก็ต้อง พยายามปลุกพลังนะ สร้างพลังใจให้กับตัวเรา คิดถึงเป้าหมายนะ คิดถึงความสำเร็จหรืออาจจะไปหากำลังใจที่ดีจากคนรอบข้างก็ได้นะคะ ไปขอกำลังใจจากพ่อแม่นะ จากคนในครอบครัว จากคนรักก็ได้ กำลังใจนี่ถือว่าสำคัญนะคะ ก็สามารถเป็นแรงขับเคลื่อนให้คุณสามารถทำตามความฝัน ทำตามสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ แต่ถ้าเราไม่มีใครเลยก็กำลังใจจากตัวของเรานี่แหละนะ เพราะว่าคนแรกที่อยู่กับคุณมันก็คือตัวของคุณเอง ก็พยายามให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะ ก็จะทำให้คุณมีแรงขับเคลื่อน มีพลังใจที่ดีในการก้าวต่อไปข้างหน้านะ เพื่อไปคว้าความสำเร็จ คว้าสิ่งที่ดีกลับมานะคะ แล้วก็เป็นดวงชะตาที่เหมือนว่าทำดีย่อมได้ดี แต่ถ้าทำไม่ดีก็ย่อมได้รับผลของการกระทำไม่ดีนั้นด้วยนะคะ หากก่อนหน้านี้นะคุณจะทำแต่สิ่งที่ดีนะทำแต่สิ่งที่มันจะสร้างประโยชน์ให้กับตัวคุณ ก็จะทำให้คุณได้รับอานิสงส์ของการกระทำดีนั้น ส่งผลทำให้คุณได้พบเจอแต่ความสำเร็จแล้วก็สิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไพ่ Judgment นะเหมือนการรอคอยอะไรบางอย่าง มันกำลังจะจบสิ้นลงไปแล้ว มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีที่รอคอย อาจจะเป็นสิ่งที่มันเหนือความคาดหมายที่คุณจะได้รับนะคะ แต่ก็จะทำให้คุณมีความสุข อาจจะเป็นเรื่องของความชัดเจนในความสัมพันธ์ที่มันดูคลุมเครือ คุณคบหาอยู่กับใครนะคะก็จะเกิดความ ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะความรู้สึกลังเลก่อนหน้านี้ มันก็จะแปลเปลี่ยนเป็นความมั่นใจมากขึ้นนะว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีบางอย่างที่จะทำให้เราตัดสินใจเลือกได้นะเหมือนคุณได้เจอทางที่ดี เจอทางที่ใช่นะหรือมีอะไรบางอย่างที่จะดลจิตดลใจให้คุณได้เลือกเดินเส้นทางที่มันเหมาะสมกับคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ เป็นดวงชะตาที่จะมีข่าวดีเรื่องเงินนะเรื่องรายได้ที่จะมีเข้ามามากขึ้น ก็มาจากความขยันตั้งใจของเรานั่นแหละนะคะ ยิ่งขยันก็จะยิ่งรวย ยิ่งเหนื่อยยิ่งปังนะยิ่งจะมีเงินเข้ามามากขึ้นนะคะ ก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของเราซะส่วนใหญ่ แล้วก็คุณจะเจอรูทางใหม่ๆในการหาเงิน หรือมีทางเลือกในการประกอบอาชีพเพิ่มมากขึ้นก็ได้ ก็พยายาม พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อะไรที่เคยทำผิดพลาด เคยล้มเหลวนะคะ ก็ปล่อยนะปล่อยมันไป อย่าไปจมปากอยู่กับความผิดพลาด อย่าโทษตัวเองในความผิดพลาดที่ผ่านมา จงให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะ สิ่งใหม่ย่อมดีกว่าสิ่งเก่าเสมอนะคะนะ เพราะถ้าเราไปจดจ่อหรือไปหมกมุ่นกับความผิดพลาดในอดีต หรือไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆ มันก็จะไม่สามารถที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตได้นะ ก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อบอกกับชาวราศีธนูนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้รับทรัพย์สินนะชิ้นใหญ่ อาจจะหมายถึงบ้านหลังใหม่ เป็นอสังหานะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเปิดกิจการร้านค้าใหม่ มีรถคันใหม่เป็นของตัวเองก็ได้ เหมือนคุณจะได้สร้างรากฐานชีวิตที่มีความมั่นคงมากขึ้น ชีวิตมันดูมีชีวิตชีวา มีอนาคตมากขึ้น คือคุณจะมีความหวังกับการใช้ชีวิตนะคะ เหมือนเราทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง แม้ว่าเราจะเหน็ดเหนื่อยเพียงใด แต่ถ้าเรามีความหวังนะกับสิ่งที่รอคอยอยู่ข้างหน้า มีความหวังอยากจะเก็บเงินไว้ซื้อบ้าน ซื้อสิ่งที่คุณอยากได้ มันก็ทำให้คุณมีแรงขับเคลื่อนนะคะ มีกำลังใจในการที่จะทำงานเพิ่มมากขึ้น ก็จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆ แล้วก็ความสำเร็จมากมาย รวมถึงสิ่งที่คุณปรารถนาจะได้ก็จะได้ด้วยนะคะนะก็เป็นสิ่งดีๆ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้น ก็ขอให้ชาวราศีธนูกระทำแต่สิ่งที่ดีไว้นะคะ หรือหาเวลานะไปทำบุญทำทาน หรือการไปสวดมนต์เจริญจิตภาวนา จะเป็นการช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้มีความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น ชีวิตจะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะคะ บางทีเรามีเรื่องไม่สบายใจนะมีเรื่องทุกข์อะไรก็ตามแต่เราก็อาจจะไปทำบุญไปไหว้พระนะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ก็สามารถเยียวยาจิตใจทำให้เรามีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะนะมีสติแล้วแถมยังได้บุญด้วยนะได้ทำบุญทำทาน ได้สร้างอานิสงส์ผลบุญเพิ่มมากขึ้น และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอวยพรอวยชัยให้คุณสมหวังในสิ่งที่คุณได้อธิษฐานร้องขอไปนะคะ หวังสิ่งใดไว้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอวยพรให้คุณได้ดั่งที่หวังนะคะ ก็ขอให้ศรัทธาในการทำความดี ขยันหมั่นเพียร มีความมานะพยายาม คุณก็จะสำเร็จสมหวังในทุกๆสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ก็จะเป็นราศี ที่จะได้รับโอกาสที่ดีโอกาสใหม่ๆทำให้คุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้มันอาจจะเป็นโอกาสที่เคยหลุดลอยหายจากเราไปในอดีตแต่โอกาสนั้นมันก็จะย้อนกลับมาหาเราอีกครั้งนะคะอะไรที่มันเป็นของเรานะมันก็จะเป็นของเราอยู่วันยังค่ำแล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของความสามารถ ศักยภาพที่จะนำมาซึ่งโอกาสที่ดีเข้ามามากมายเลยทีเดียวนะคะนะโอกาสในการสร้างความสำเร็จโอกาสในการสร้างเงินได้ตำแหน่งด้วยนะมีโอกาสได้เพิ่มอำนาจบารมีมีคนรู้จักเรามากขึ้นนะคะหรือจะเป็นที่สนใจในสังคมมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่ได้รับ ในการแสดงความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่อุปสรรคปัญหาที่คุณเจอมันกำลังจะเบาบางลงกำลังจะนำพาความสำเร็จแล้วก็สิ่งดีๆเข้ามาแทนที่มีโอกาสที่ชีวิตคุณจะมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นนะคะมีทรัพย์สินเป็นของตัวคุณเองนะได้สร้างเนื้อสร้างตัวหรือหากใครนะคะที่กำลังประกาศขายทรัพย์สินอย่างเช่นประกาศขายบ้านคอนโดที่ดินก็มีเกณฑ์ที่จะขายได้นะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากอสังหาจากการขายทรัพย์สินหรืออาจจะได้มาในแบบมรดกตกทอดก็ได้บางท่านอาจจะได้ไปสืบทอดกิจการของครอบครัวนะคะได้เป็นเจ้าของธุรกิจแบบไม่คาดฝันก็ได้หรือจะได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำความเป็นหัวหน้าที่จะทำให้มีคนยอมรับแล้วก็นำพาความสำเร็จทำให้เกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะปกป้องคุ้มครองนะอยู่เคียงข้างคุณเสมอขอให้คุณกระทำแต่ความดีไว้นะคะ ยึดมั่นความดีแล้วก็ความถูกต้องมันก็จะส่งผลดีกับคุณนะไปตลอดเลยทีเดียวนะคะสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนมันก็ย่อมเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็จะส่งผลดีกับคุณอย่างแน่นอนก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเงินทองไหลมาเทมามีคนรักคนเมตตาเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ